มั่นชีวิตเวียนวนบนโลกกว้าง ดีชั่วบ้างปะปนบนวิถี บางคราวโศกเคราะห์ซ้ำกรรมทวี เพราะผลมีแต่ปางก่อนย้อนผูกพัน เกิดมาแล้วชาติหนึ่งพึงฉุกคิด อย่าปล่อยจิตมัวเมาให้เขาหยัน กอบกรรมดีละกรรมชั่วครองชีวัน รอวันนั้นมั่นชีวิตปิดตัวเอง ครับขอกราบนมัสการ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธรท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี กราบนมัสการท่านพระมหาสมชายกิติปัญโย รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี พระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพยิ่ง แล้วก็ต้องขอกล่าวสวัสดีมายังท่านที่เคารพทุกท่าน ที่วันนี้ท่านได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของ นายสายพิณทองเงิน ซึ่งทางคณะญาติพี่น้องได้มาประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลในการสวดพระอภิธรรม อยู่ที่ศาลาหก จนมาถึงวันนี้เป็นวาระสุดท้ายแห่งสรีระร่างกาย ของนายสายพิณทองเงิน จะได้อำลาจากโลกนี้ไปในการประชุมเพลิง แต่ก่อนที่จะถึงพิธีในการประชุมเพลิงนั้น ก็จะได้มีการประกอบพิธีอันเป็นบุญกุศลครั้งสุดท้ายที่จะอุทิศ บุญนี้ให้กับนายสายพิณทองเงินผู้วายชน ก็คือการทอดผ้าบังสุกุล ได้จัดเตรียมผ้าไว้เป็นจำนวนห้าชุด แล้วก็ได้เรียนเชิญท่านที่จะได้ทำการทอดผ้าบังสุกุลไว้เป็นจำนวนหนึ่ง ครับบัดนี้พร้อมแล้วก็จะได้เข้าสู่พิธีการ จะขอเรียนเชิญท่านที่จะได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลตามลำดับดังนี้นะครับ ผ้าในชุดที่หนึ่งครับ จะขอเรียนเชิญคุณเยาวดี ท่านรักษาได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ท่านพระประหลัดสมบัติสมจิตโต ท่านผู้อำนวยการกองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านในชุดที่สองครับ ขอเรียนเชิญคุณภาวินีจันเลิศฉาย ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระสุรพลสุรพโรได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านในชุดที่สามครับ ขอเรียนเชิญคุณจำลอง ปานศรีงาม ฝ่ายรักษาความสะอาดเขตหนองแขม ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระมหาอดุลวิจิตโต เลขานุการท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านในชุดที่สี่ครับ ขอเรียนเชิญคุณเกษมสรร สิริวิราช นายช่างโยธาชำนาญการฝ่ายโยธาเขตหนองแขม ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระมหาสมชายกิติปัญโย รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ การจากไปของนายสายพิณทองเงินในครั้งนี้ ได้สร้างความเศร้าโศกเสียใจมายังบุตรหลานและญาติมิตรเป็นอย่างยิ่ง ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ชีวิตและความตายนั้นเป็นของคู่กัน ที่ใดมีเกิดที่นั่นมีตาย ชีวิตของเราท่านทั้งหลาย ล้วนมีการเกิด แก่ เจ็บ และตาย ย่อมมีการเสื่อมสิ้นไปตามกาลและเวลา ครั้นเมื่อถึงกาลเวลาที่กำหนดแล้ว ก็ย่อมที่จะแตกสลายไป พระพุทธศาสนาจึงสอนให้พุทธศาสนิกชนทุกท่าน พึงประกอบแต่คุณงามความดีให้เป็นนิจ เพื่อความสงบสุขของชีวิตในปัจจุบัน และเป็นที่พึ่งพิงในโลกเบื้องหน้า นายสายพิณทองเงิน ได้อำลาจากครอบครัวญาติมิตรไปแล้วอย่างไม่มีวันกลับ ท่ามกลางความรักและความอาลัยของทุกๆคน ก็ขออำนาจบุญกุศล และผลแห่งกรรมดีทั้งหลาย ที่นายสายพิณทองเงินได้กระทำไว้ในชาตินี้ จงมาเป็นตบะเป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัย หนุนนำส่งให้ดวงวิญญาณของนายสายพิณทองเงิน ให้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพเบื้องหน้าด้วยเถิด เจ้าเกิดมาเพราะกรรมนำสิ่งสุข ดีชั่วคลุกชีวิตลิขิตฝัน ยืนสู้โลกสู้ชีวิตด้วยชีวัน แล้ววันนั้นต้องลาลับดับชีวี เรายังคิดถึงอยู่มิรู้หาย แม้ลับกายให้สิ้นทุกข์สุขสดสี ขอกุศลนำดวงใจไร้ราคี สิ้นภพนี้สู่สวรรค์นิรันดร์เทิน ด้วยรักและอาลัยอย่างสุดซึ้ง จากครอบครัวญาติมิตรทุกคน ครับและช่วงเวลาต่อจากนี้จะขอเรียนเชิญท่านที่เคารพทุกท่าน ได้ลุกขึ้นยืนอยู่ในอาการสงบ เพื่อเป็นการไว้อาลัย ในการจากไปของนายสายพิณทองเงินเป็นเวลาช่วงขณะหนึ่ง ขอเรียนเชิญทุกท่านครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับเชิญนั่งครับ ครับเราก็มาถึงผ้าในชุดสุดท้ายที่ทางคณะญาติพี่น้องได้จัดเตรียมไว้แล้วก็ได้เรียนเชิญท่านผู้เป็นประธานในครั้งนี้ กระผมขออนุญาตเรียนเชิญคุณมาลัยทองเงิน ได้เป็นประธานในการขึ้นทอดพระไตรบังสุกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิงฝ่ายฆราวาสขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ครับและขอกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธรท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้เป็นประธานในการขึ้นพิจารณาพระไตรบังสุกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิงฝ่ายสงฆ์ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ และขอเรียนให้กับท่านที่เคารพทุกท่านได้รับทราบนะครับในการขึ้นวางดอกไม้จันทน์บนฌาปนสถานนั้น ขอให้ท่านเดินขึ้นทางบันไดด้านข้างของฌาปนสถาน วางดอกไม้จันทน์ที่ด้านหน้าหีบศพด้านบน แล้วก็เดินลงทางบันไดด้านหน้าด้านเดียวนะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญทางคณะญาติพี่น้องทุกคนได้มาพร้อมกันที่บริเวณบันไดด้านหน้า เพื่อแจกของชำร่วยและขอบคุณในน้ำใจของท่านที่เคารพที่มาร่วมงานในวันนี้โดยพร้อมเพรียงกันครับ ดินจะกลบลบกายวายสังขาร ไฟจะผลาญชีพให้มลายสูญ แต่ความดีที่ทำไว้ได้ค้ำคูณ ย่อมเทิดทูนแทนซาก ที่จากไป ครับขอเรียนเชิญท่านที่เคารพทุกท่านขึ้นวางดอกไม้จันทน์ได้เลยครับ ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องของนายสายพิณทองเงินผู้วายชน ต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลาย ที่วันนี้ท่านได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของนายสายพิณทองเงิน ก็หากแม้นว่าทางคณะญาติพี่น้องทุกคนได้มีการต้อนรับกับบรรดาท่านที่เคารพ ตั้งแต่คืนสวดพระอภิธรรมจนถึงวันนี้เป็นวันสุดท้ายนั้นอาจจะมีสิ่งใดขาดตกบกพร่องไปบ้าง ครับทางคณะญาติพี่น้องทุกคนต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ครับทางคณะญาติพี่น้องทุกคนไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทนนอกจากของชำร่วยเล็กน้อยและคำขอบคุณ แต่หากว่าท่านที่เคารพทุกท่านมีสิ่งใดที่จะให้ทางคณะญาติพี่น้องของผู้วายชนได้ช่วยเหลือบ้างก็ขอให้บอกกันนะครับอย่าได้เกรงใจ ครับและอีกสักครู่หนึ่งเมื่อเสร็จสิ้นจากการวางดอกไม้จันทน์เรียบร้อยแล้วก็จะได้เข้าสู่พิธีในการเคลื่อนศพ ของนายสายพิณทองเงินเข้าสู่เตาเผาศพ ครับทางด้านบนก็จะได้มีการประกอบพิธีหน้าเตาก่อน อย่างไรแล้วทางคณะญาติพี่น้องทุกคนอย่าได้ขาดในพิธีนี้นะครับได้ขึ้นไปด้านบนเพื่อไปร่วมกันประกอบพิธีในการส่งร่าง รวมทั้งท่านที่เคารพทุกท่านถ้าหากว่าวันนี้ท่านยังไม่ติดภารกิจที่ไหนยังไม่รีบกลับ ก็ขอเรียนเชิญท่านได้ขึ้นไปด้านบนเพื่อไปส่งร่างและวิญญาณของคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักกันอีกสักครั้งให้ถึงเชิงตะกอน ครับวันนี้ทางคณะญาติพี่น้องทุกคนขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลายเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ครั้ง ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ และวันนี้กระผมนายณัฐพงศ์สุขพันธ์เจ้าหน้าที่ของงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี รับหน้าที่พิธีกร ครับวันนี้กระผมได้เอื้อนเอ่ยรายชื่อนามสกุลยศตำแหน่ง ได้อ่านชีวประวัติ เป็นบางส่วน ได้อ่านคำไว้อาลัย หากว่าได้เอื้อนเอ่ยไปแล้วมีคำใดคำหนึ่งที่ได้อ่านผิดพลาดพลั้งไป ก็ต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ขออำนวยพรให้ท่านทั้งหลายนั้นจงประสบแต่ความสุขความเจริญ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่าน ครับวันนี้ต้องขอยุติการใช้เสียงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาท่านที่เคารพทุกท่าน วันนี้ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ ครับวันนี้ก็มีการฌาปนกิจหรือว่าประชุมเพลิงด้วยกันสามศพนะครับ ก็ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกา แล้วก็เวลา สิบหกนาฬิกาแล้วก็ศพสุดท้ายนี่ก็คือ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับวันนี้เผาด้วยกันสามศพ ครับตอนนี้ก็จะได้ทำพิธีในการเคลื่อนศพ นะครับเข้าสู่เตาเผาศพ ก็เดี๋ยวเราจะต้องไปถ่ายทำอีกนิดนึงนะครับ ข้างบน ขอบพระคุณครับ บังคมด้วย ได้ ของชำร่วยเจ้าภาพออกมาให้ ขอขอบพระคุณนะครับท่านเจ้าภาพ แล้วก็ท่านใดที่ได้เข้ามารับชมนะครับมีสิ่งใดที่จะ แนะนำนะครับหรือว่าอะไรที่ไม่ดีบอกทักท้วงกันได้นะครับจะได้ไม่ผิดต่อไป นะครับไอ้ส่วนที่ดีๆที่ได้พูดไปนะครับก็หากว่าท่านต้องนำต้องการนำไปใช้นะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับผมไม่ได้หวงวิชาอะไรหรอกนะครับ นำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ นะครับตอนนี้ผมขออนุญาตนะครับได้ขึ้นไปด้านบนเพื่อไปประกอบพิธีนำร่างเข้าสู่เตาเผาศพครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ